ทำไมอัลลอฮ์จึงให้เราถือศีลอด ทั้งๆ ที่ถือศีลอดมันไม่ตรงกับนัฟสูเรา จริงๆ พี่น้อง อามัลทุกอามัล อัลลอฮ์ใช้ไม่ตรงกับนัฟสู แต่ถ้าทำได้ อินชาอัลลอฮ์ ผลบุญยิ่งใหญ่ ถ้าทำได้แล้วฝืนอารมณ์ ฝืนนัฟสู ข้ามอารมณ์ใฝ่ต่ำเราได้ ผลบุญมหาศาลพี่น้อง ดังนั้นอุลามะจึงวิเคราะห์นะฮะ เอ๊ะ ถือศีลอดทำไม อันดับแรกเลยพี่น้อง อุลามะบอก ที่อัลลอฮ์ให้ถือศีลอดนะ เราจะได้จากการถือศีลอด เขาบอกว่าเราจะได้เป็นคนที่มีความตักวา ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่อันดับสำคัญที่สุดในการถือศีลอด อัลลอฮ์ตบอายะห์ไงพี่น้องว่า ละอัลละกุมตัตตะกูน เพื่อว่าพวกเจ้าจะได้ยำเกรงอัลลอฮ์ เพื่อว่าพวกเจ้าถือศีลอดไปแล้ว 1 เดือน ผลสรุปสุดท้ายออกมา เจ้าต้องเป็นคนกลัวอัลลอฮ์ให้ได้